จะไปไหนจะไปไหน หมูอ้วนค่ะ หมูอ้วนร้านอาหาร โอ้ดูสิ อ้วนมากเลย อย่าเดินออกไปถนนนะ เนี่ยได้ยินว่าเดินไปวัด2 กิโลเลยค่ะ ดูพุงลากดินเลย <laughs> ตัวใหญ่มาก นั่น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  ไปดมตูดหมาอีก <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ดูสิคะ มีเขี้ยวด้วย ดูสิ มีเขี้ยวด้วย จะไปไหน <laughs> ไป นอนเปที่ทุ่งนากันปะ อ้วนมากเลยค่ะ เขาเรียกหมูป่าใช่ไหมเนี่ย ดูพุงดูพุง พุงย้วยเลย อุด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  น่าจะ เป็นหมูแก่แล้วนะคะเนี่ยสายตาดีปะเนี่ย หนูกลัวกลัวกลัว <laughs> กลัวกลัวกลัว อุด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  อ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บหมาอุ้ย อันเลียตูดหมา <laughs> เจ็บ เจ็บใช่ไหมร้องเสียงดังเลย อ่ะเข้าบ้านเร็ว ร้อน ไปแล้วนะ จะไปเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแวะมาหาใหม่นะ <laughs> อุ้ย ดูเขาเดินสิ ดูเขาเดิน ดูเขาเดิน ไป เนี่ย มารถแล้ว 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 ไปละ <laughs> เดินตามหมู เขาบอกว่าเดินตามหมู หมูไม่กัด <laughs> เกี่ยวกันไหม ใช่ไหม เฮ้ย น่ารักจริงเชียวไปเข้าบ้าน เออไปละ ไปละไปแล้ว แดดร้อนเปรี้ยงๆเลย พุงลากดินไปเลยค่ะ ชื่อน้องโชคนำโชคโอ้ยตัวเบ้อเร่อเลย น้องนำโชคมาจากไหนคะเนี่ย มาจากไหนคะ อุ้ยนอนอุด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  เดินมาจากไหนเนี่ยฮะ
จากนู่นโรงปูน
โลนมาจากโรงปูนเลย ตายแล้ว จับได้ไหมเนี่ยหนูจะตื่นหรือเปล่าคะ
จับได้มันชอบเป็นคนลูบตัวมัน
อุ้ย ไม่กล้า จับ หลับเหรอคะ เหรอ <laughs> อุ้ยหมูร้านกาแฟ เขาต้องมีจิตใจผูกพันกันหลินแน่เลยถึงเดินมาตั้งไกล
มาที่นี่ประจำ
เดินมากี่กิโลนะเนี่ย
เดินไปถึงท้ายซอยหมู่บ้าน
จากท้ายซอยมาตรงกลางซอยเนี่ยนะโอ้โห ตายตายตายเร็วตายเร็วตายเร็ว อะตุ๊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 
น่ะหนังแถวปากมันนิ่มๆนะ
อะตุ๊ตุ๊ตุ๊
แต่พี่ลองอย่างนี้นี่ เนี่ยมันรูปนะ เนี่ย
อุดอุดอุด อุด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  อ้ายจะตื่นก็ตื่นเถอะ ต้องมาแอบมอง <laughs> โอ้ยมากี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยเจอวันนี้เจอ ตัวใหญ่มาก ดูสิ ไหหลำนะคะหมูไหหลำชอบหนีเที่ยวนะคะเนี่ย เดินมาไกลมากนะคะจากท้ายซอยมาเนี่ย อู้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ100 กิโลได้นะคะเนี่ย ว้ายเนี่ยแหละ100 กิโลแหละน้องหลิน อุ้ย หนูชอบหนีเที่ยวหนูเลยไม่โดนจับขายนะคะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมหลิน ชอบหนีเที่ยว ก็เลยรอดจากการโดนจับขาย <laughs> อุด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  อุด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  นอนหลับสบายเลย ก็ต้องมีจิตใจที่แบบ อะไรกับตรงนี้แน่ๆเลยเนาะโดนมาไกลขนาดเนี้ย
มันก็จำแค่ว่าบ้านไหนให้ข้าวมันก็ค่อยบ้านนั้น
เดิน ใช่ไหมบ้านไหนให้ข้าวก็มาบ้านนั้นแต่มันเดินมาไกลเกินเหตุไง มาได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้มันชอบเดินไกลๆอย่างนี้อยู่แล้ว
ตัวใหญ่มาก
หมูเขาเล็กกว่าหมูที่เรากินนะหมูเขาเล็กกว่านะ
อ๋อใช่
หมูเนี่ยกินถุงใหญ่
ที่ เรากินมันเป็นหมูสีชมพูล้วน พันอะไรเวทเวทนั่นแหละ lightweight lightweight
ไลเวทแต่ตัวอันนี้พันอะไรนะไหหลำ
ไลไฟเวท
มันได้ไฟเวท <laughs>
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อันนี้พันไหหลำ
นี่ไหหลำ แม่บอกอย่าทักอย่าทักแป๊บเดียวเดินมาแล้ว
เดินงงงังงงงังงงงัง
ล้อมาเลยโอ
พอวันไหนยังไม่เจอ้มันแล้วพูดปุ๊บเอามาเลยไม่ว่าเราจะพูดเช้าพูดกลางวันพูดบ่ายมันก็มา บอกอย่าพูดอย่าพูด
มีซองมาเนี่ยซองเนี่ยในปากเนี่ยมีซองไหม
มีเขี้ยวแต่เขี้ยวมันจะสั้นกว่าหมูป่า
จะเอาซองเขาเนี่ยมีไหม
สองคืออะไรคะ
ท้องหมูป่า
ไม่มีหรอกนะ
ไม่น่ามี มีแต่เขี้ยวเนี่ยแหวกมาจะเจอเขี้ยว เนี่ยเขี้ยว
โอ้ยมีเกี้ยวหมูด้วย
เออ
ว่าแล้วไม่คิดจะลืมตามมาคุยกันเลยเหรอคะเนี่ย
บอกกำลังอยู่ครับ
เขาจะแหกปากก็ไม่ตื่น
เดินอยู่เมื่อกี้หัวสะบัด ใครแหวกปาก
ใช่ไหม เออจริงเชียโอ้ดูสิอ้วนมากเลย
แม่บอกลูกคอยดูแล้วลูกถ้ามันมีช้องออกมาเมื่อไหร่ลูกตักให้แม่บอกลูกจะบ้า
เดินมาตั้งไกลเนาะ
เดี๋ยวพอมันย่อยแล้วมันก็จะเข้าไปข้างในต่อ ไปหาเหยื่อผู้ใจดี
ชอบกินขนมปังเหรอคะ
ขนมปังขนมเค้กเบเกอรี่
อืม